เอาเลย
1-0
เป็นแรงแพ้ไปสัก โอ้โห
โอ้โห
รับไม่ได้เลยเนี่ย
1-1โอ้โห 2-1
โอ้นี่ไม่มั่นใจเลยวะ โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ววะ เอา
2
สองเท่า
เท่า
โอ้โห
3-2
มาเร็วมากเลย
เอาเลย
3 เท่าตึงว่ะ
โอ้โหรู้สึกเสียได้ไงวะรู้สึก
4-3 5-3
就在解决没？要不呢？哎，是。
โอ้โห 6-3
ช่วงกลางๆเนี่ยมันไปเร็วมากเลยเอามา ต้องเล่น หนัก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 
โอ้โห 4-6โอ้โห
เข้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวจม
7-4
บ้าชนะอย่างแม่
ชนะ เสียแล้วเหรอ
โอ้ 8-4
โอ้ไม่ได้แล้วมั้งน้อยมึงคิดว่าคุณชนะได้ไหม
เอา
นะ48ตามอยู่
ไม่ได้ก็ว่าไม่ได้
โอ้ อ๋อ
โอ้ 9-4 โอ้โห 9 ครับ
ไม่มันนำไว้มันนำไว้มันนำไว้ก็เลยทำอะไรเนาะ
โอ้อีก2 ลูกครับว่าไงครับ
ก็เลยกล้านำ
ตามอยู่ครับ
นั่งโอ้โห
โอ้โห 10-4 ครับโอ้โหลูกเดียวครับจังหวะนี้
เชี่ยนะครับจริงๆผมไม่พอจะเหลือจริงๆ
โอ้โห ตามอยู่ครับตามอยู่6ลูกครับ โอ้โห
เรียนอยู่แล้ว เอาใหม่เซตสองเซตสองผมพอจะเยอะสิใหม่ดิเอาไปแล้ว
ต่อ
ต่อเลยต่อเลยไปเลย
ต่อ
ยังไงแบบฟ้า
ครับจังหวะนี้ครับเซต2ครับ
เนาะใช่ไหม
มันไม่สว่างกว่า
เออ น่าจะเกี่ยวกับ
ตัว
1-0ครับเซต2ครับ
เอาบัตรตื้อให้
1-1โอ้โห 2-1
โอ้
โอ้โห
โอ้เกือบมาล่ะ
3-1
เราต้องเลือดแดงนะถ้าแข่งตรงนี้เราต้องเลือดแดงอยู่นะ
ฮัลโหล
4-1
นั่งไงนั่งไง
ไหลแล้วครับไหลแล้วครับ
โอ้ไม่มั่นใจเลย
2-4
ไป
โอ้แม่งจะมาอีกชิบหายแล้วกู
5-2
ออกได้ไงวะ
3-5
ฮัลโหล
โอ้โห6-3
ฮู้ดึงไม่ได้เลย
4-6
โอ้
7-4
โอ้
โอ้โห8-4
โอ้84
ได้ละ ทุบ
5-8
ตาม
เฮ้ยตบหลอกเว้ย
โอ้โห
อุ้ย ไม่ตามพอ
9-5
โอ้โห
10-5
อุ้ย
โอ้โห6-10
ตามได้อยู่ตามได้อยู่
นี่จะตามไปเหรอวันนี้ตบแล้วลูกสุดท้ายเนี่ย
โอ้โห70ครับอีก2ลูกครับ
ไม่ได้มั้ง
อีก2 ลูกครับอีก2ลูก3ลูกครับ
มาเทไม่แย่มาเลย เนี่ยผมตบแล้วเนี่ยผมตบแล้ว
โอ้โห80ครับอีก2ลูกครับจังหวะนี้
เส้นนี้ชนะไม่ได้หรอก ตบหลอกดิ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ตบหลอกยาวไปดิ
จังหวะนี้ครับ
ตบทางซ้ายครับ
อีกเซตหนึ่งครับเซตตัดสินครับ
เฮ้ยคนละหนึ่งเท่ามา
สลัดแดงครับสลัดแดงครับ
ชิบหายแล้วกูเยี่ยมใหญ่
เซตตัดสินครับจังหวะนี้ เซตที่3
ภาษาหวาน โอ้
โอ้โห
น่าจะตบกินเลยนะเมื่อกี้นะ
1-0
ไปตบทำไมแบบนี้ตบแบบนี้ก็กินนะ มา
ฮัลโหล
เริ่มขับความมั่นใจแล้ว
1 เท่า
เกือบแล้วเกือบ
อร่อยดี
2-1โอ้โห3-1
โอ้เสียได้ไงวะ
2-3
โอ้
โอ้
4-2
มาคิดว่าใครได้วะ
ผมก็บอกหูครับ
โอ้
โอ้โห5-2 3-5
ตามได้อยู่
นี่ตามมา
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าตัวเดี๋ยว
6-3
จะแนวปะ
ฮัลโหล
7
ปาคอน
3ไหลแล้วครับไหลแล้ว
โอ้
4 7
ไอ้ยา
8
รู้สึก
4
ตายรู้สึกนี่ โอ้ชุ
โอ้โห
ลงสวงเลย
5 8
ลูกมันไม่แรงไงเอาสวงได้นะ
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้โห
ก็ได้
6
ไม่ถ้าเป็นแข่งจริงแบบนี้ไม่ปล่อยหรอก
8
นะ
7 8
โอ้ย
อายุ
โอ้โห 8 8ครับโอ้โห
ได้เหรอ
ตึงจัดโอ้โห9 8ครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้
ลงมาลง
ว่ายังไง9 8แล้ว
โอ้
โอ้โห9 9ครับตึงครับตึง
กินแต่กินเน็ตเนาะ แล้วก็
โอ้ย
10 9
ผมกินได้คนเดียวเลย
ข้าวข้าวข้าว โอ้
10 10
เฮ้ย
โอ้ย
1
ลงที่นี่ฮะโอ้โหดีมากเลย
0
กินเลยตัว
หาจังหวะ
แล้วก็แชร์เพื่อนหน่อยสิ
ตกที่นี่ลงที่นี่ตายเลย
เดี๋ยว
กินมาบ้าง
ข้าวอยู่ข้าวอยู่
โอ้โหไม่สามารถ
โอ้โห 1 1
โอ้
โอ้โหแม่รู้สึก
1 0
ลงตรงนี้ไม่ออกเลยเหรอ ที่ผายแล้ว
โอ
โอ้
โอ้โห
้
นี่ไปแล้วครับ
มาเดี๋ยวสองลูกให้ โอ
1
้
0
ตึงนะ เอามา
กินเลยนะลูกนี้กินเลย
ไม่มีกินเลยเหรออย่างมั่งโอ้โห
โอ้โหนี่ไปแล้วครับคันที่4ครับ
มันก็เลยเนี่ย
มาผมไม่อ่อนแล้วนะ ที่ไม่ชอบเสียวอ่ะ
โอ
น่า
้
1
กินแล้วเราไม่กินแล้วไม่ตกแล้วไม่ตก
0
เสียหมดละเอา
เรียบร้อยครับ
3-2 ครับ
ได้แล้วเนาะ
พิสถานการณ์ครับ